แล้วมีอีโซเบอร์อยู่ข้างหลัง
เพิ่งถามหน่อยถ้าไม่แต่งรูปอย่างเงี้ยได้ทำไงอ่ะ แต่งโปรแกรมอะไร
เออแต่งสวยเชื่อแก
ในนี่แหละ
มันก็แต่งหลายๆที
ผมอยากทำผมทรงเท่ๆเลย
แล้วพี่โซ่ได้โซ่ไม่เท่ตรงไหนอ่ะ
มานี่
ทำไมอ่ะ
สวยปะ
คือเขาอะทำผมให้โซ่เท่แต่โซ่ไม่ได้เท่ไงมันก็เลย
โซ่น่ารักไง
โซ่เป็นคนน่ารักมีเสน่ห์หน้าตาดี
สั้นดูดิ
น่ารัก
มันไม่เหมือนพี่จริงนะ
ขาดกับเรา
อีเค
พูดอย่างนี้
ขาดได้เหรอ
เคหน้าคนไม่
พี่ไอ้ไม่เคยเข้าข้างผมเลย
ถ้าพี่ไม่เข้าข้างโซ่ก็แย่
เนสใช่สิ เนสต้องว่าเราอยู่ตลอดอ่ะ
ก็อย่ามาโยนโซ่ให้พี่เลย
เราไม่ใช่บาย
ใช่เขารู้ๆกันอยู่ อย่ามาโยน
ขอบคุณนะ เราอยู่อย่างสงบจริงๆวันนี้
เราไม่ใช่บาย จะป้าเนาะ
เห็นแม่ยัง เห็นแม่ยัง อันนี้พ่อกับแม่ ตอนยังหนุ่มอยู่
นุ่มอยู่
นางว่าสารภาพแล้วว่าไบร์ทน่ารัก
อะไร
ก็มันน่ารัก
ไอ้ยาป้าอย่าหึงนะอย่าหึงนะป้า
พี่ใบก็น่ารัก
น่ารักเหรอใช่ค่ะใบว่าไงนะ
นี่
เหรอ
น่ารัก